เราจะไปพูดคุยในช่วงมากกว่าข่าวที่คุณสุธิลักษณ์จะพาไปวิเคราะห์เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับการเพิกถอนที่ดินหาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ตที่ล่าสุดปปงดูเหมือนว่าจะมีมติจะยื่นฟ้องศาลเองแล้วใช่ไหมครับ
ครับหลังจากที่เรื่องนี้นะฮะเป็นปัญหายืดเยื้อมานานการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์บนหาดฟรีดอม
ครับ
ที่จังหวัดภูเก็ต การตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ประชาชนร้องเข้าไป สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะที่ชาวบ้านก็ร้องเข้ามา สองหน่วยงานของรัฐเนี่ยตรวจสอบตรงกันและพบว่าการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยไม่ชอบนะฮะกรมที่ดินเองก็ดูเหมือนว่าจะเห็นตรงกันว่าการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยไม่ชอบแต่ว่ากรมที่ดินเนี่ยอยู่ๆจะไปเพิกถอนการออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลังจากปปงมีมติแล้วว่าออกโฉนดที่ดินไม่ชอบ กรมที่ดินมีความเห็นตรงกันก็ตั้งกรรมการขึ้นมากรรมการชุดแรกที่ตั้งเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยตุลาคม สิบห้าตุลาคม
ครับ
บอกว่าอ้าว มันไม่เสร็จขอขยายเวลาเป็นนัดที่สองหน่อยนะฮะแต่นัดที่สองก็ยังไม่จบปปงก็เลยบอกว่าไม่รอแล้วไปดูครับว่าปปงเนี่ยจะไม่รอเนี่ยเขาจะต้องมีมาตรการยังไงบ้าง ตัวเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับคุณศรีหนาถประยูรรัตน์ ได้ให้สัมภาษณ์กับ Nation ที วี ถึงการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยไม่ชอบที่หาดฟรีดอมที่จังหวัดภูเก็ตหลังจากที่มีการตรวจสอบกันแล้ว ก็พบเลยครับว่าเรื่องนี้จะต้องมีการเพิกถอนส่วนจะเพิกถอนอย่างไรไปติดตามครับ
ที่เราได้ ดำเนินการไปในส่วนของปปง นะครับก็ได้ทราบว่า ทางกรมที่ดินเองนะครับก็ได้มีคำสั่งนะครับตั้งคณะกรรมการพิจารณาในเรื่องการเพิกถอนสิทธิ์ซึ่งในขณะนั้นก็ได้มีการตั้งพิจารณาใช้เวลาหกสิบวัน แล้วก็ครบหกสิบวันไปรอบแรกนะครับเมื่อเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ผมก็ประสานงานติดตามเรื่องไปว่าทางกรมที่ดินเนี่ยได้ดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับมีการเพิกถอนหรือไม่ก็ทราบว่าทางกรมที่ดินเองก็ได้มีการขยายระยะเวลานะครับโดยทางคณะกรรมการนั้นได้ขอขยายระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องคำขอเพิกถอนสิทธิ์ไปหกสิบวันนะครับซึ่งก็คาดว่าจะครบกำหนดในเดือนนี้นะครับผมก็จะประสานงานอีกครั้งแต่ก็ได้รับการยืนยันมาว่าภายในหกสิบวันรอบหลังเนี่ยนะครับรอบสองเนี่ยจะเพิกถอนอย่างแน่นอนในเรื่องของ
มาดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าช่วงระยะเวลาของการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรหลังจากที่ปปชนั้นได้มีมติหลังจากที่ปปงเนี่ยมีมติว่าการออกเอกสารสิทธิ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ชอบนะครับ อย่างเช่นบอร์ดของปปงเนี่ยมีมติให้เพิกถอนที่ดินหาดฟรีดอมที่ภูเก็ตเนี่ยตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะแต่ว่ากรมที่ดินเองก็บอกว่าขอหกสิบวันเพื่อตั้งกรรมการขึ้นมาเพิกถอนที่ดินนะฮะก็จะครบ สิบห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พอ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะกรรมการของกรมที่ดินก็ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จขยายเวลาออกไปอีก หกสิบ วันก็จะครบ สิบห้า ธันวาคมก็คือครบไปแล้ว สิบห้า ธันวาคม เมื่อ สิบห้า ธันวาคมครั้งนี้ปปงเนี่ยยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีการดำเนินการเพิกถอนที่ดิน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินซึ่งอยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงยุติธรรม ก็มีหน้าที่ที่จะต้องรายงานให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นคนไปพูดคุยประสานกับกรมที่ดินโดยเฉพาะรัฐมนตรีและในในระดับรัฐมนตรีก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าทำอย่างไรเรื่องนี้ถึงจะต้องเอาที่ดินซึ่งเป็นที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินของชาตินะครับเพราะว่าการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ชอบบนที่ดินของรัฐอย่างเงี้ยก็ต้องเอาที่ดินนั้นกลับขึ้นมาเป็นของรัฐไปดูครับว่าเลขาธิการปปงเนี่ยได้มีการประสานกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่ายังไงครับ
ผมได้นำเรียนเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับคือพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาไปแล้วว่าขณะนี้ได้มีการขอขยายระยะเวลาแล้วแล้วก็ขยายมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับซึ่งผมก็คิดว่าก็คงต้องให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งท่านก็ได้รับว่าท่านจะได้ประสานงานกับทางทางกระทรวงมหาดไทยนะครับให้เร่งรัดดำเนินการในเรื่องนี้โดยเร็วครับผมได้นำเรียนเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ในเรื่องนี้นอกจากการที่สองกระทรวงในระดับรัฐมนตรีที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเพราะว่าปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐนั้นมีอยู่หลายพื้นที่เฉพาะที่ภูเก็ตที่เดียวเนี่ยการบุกรุกที่ดินอย่างต่ำๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ไร่มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท แต่ว่ารัฐมนตรีคุยกันเนี่ยน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับมาตรการที่กฎหมายให้เอาไว้ว่าถ้ากรมที่ดินยังเพิกเฉยยังไม่ดำเนินการเพิกถอนที่ดินดังกล่าวนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็สามารถที่จะยื่นฟ้องไปที่ศาลเพื่อศาลให้ศาลเนี่ยสั่งให้ ที่ดินดังกล่าวเนี่ยตกเป็นของแผ่นดินครับ
เส้นทางการเงินเนี่ยเราต้องดูว่า มีการได้เงินจากการกระทำความผิดไหมแต่เท่าที่เราดูนะครับผมผมเปรียบเทียบเหมือนกับคดีบ้านทะเลหมอกที่เรามีการยึดต้องเข้าใจว่าปปงเนี่ย เราไม่ได้ไปยึดที่ดินเราอันนี้ก่อนเรายึดความมั่งคั่งหรือสิ่งที่ได้มานะครับหรืออย่างกรณีอันเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องของการได้มาโดยไม่ชอบนะครับที่ดินอันเนี้ยได้มามันไม่เหมือนกับคดีอันนู้นนะ ที่ดินอันเนี้ยอย่างคดีบ้านทะเลหมอกเนี่ย กรมป่าไม้ก็ดีหรือกรมอุทยานเนี่ยมีการเพิกถอนสิทธิ์ไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ปปงต้องไปยึดกลับมา แต่สิ่งที่เรายึดกลับมาคือความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยที่ได้จากการไปประกอบกิจการรีสอร์ท นะโรงแรมที่พักเอาเงินที่เขาเก็บได้ผลกำไรจากการที่เขาทำธุรกิจอันนั้นเนี่ยเอากลับมาตกเป็นของแผ่นดิน นั่นกรณีของบ้านทะเลหมอกแต่กรณีฟรีดอมเนี่ยมันยังไม่ได้มีการไปสร้างโรงแรมรีสอร์ทนะครับถ้ามีการเพิกถอนโฉนดแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ต้องยึดอะไรเพราะมันไม่มีอะไรให้ยึดโจทย์มันก็ถือว่ามันก็ไปตกลงที่ว่าที่ดินอันนี้มีการเพิกถอนไหมถ้ามีการเพิกถอนนะครับมีการเพิกถอนเราก็คงไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อไปแต่ถ้าไม่เพิกถอนเลยไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วเราได้มีการประสานงานแล้วยังไม่ได้ดำเนินการปปงก็คงจำเป็นต้องเข้าไปอายัดที่ดินรายนี้เองเพราะยังไงที่ดินอันนี้ไม่ตกโดยการเพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดินเองก็ต้องตกโดยคำสั่งของปปงที่ส่งเรื่องให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินอยู่ดี
จะเห็นไหมครับว่าการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือของกรมที่ดินที่เราจะพบว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่ออกเอกสารสิทธิ์
ครับ
แต่ว่าเมื่อการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ชอบแล้วเนี่ยการเพิกถอนเนี่ยดูเหมือนจะยุ่งยากมากเพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะทำให้การออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยต้องถูกต้องตั้งแต่กระบวนการแรก ตอนนั้นมีการจัดงาน สิบห้า ปีปปช อาจารย์นวลน้อยตีรัตน์ไปทำสำรวจความคิดเห็น
ครับ
เปรียบเทียบเลยว่าปี สี่สิบสอง กับปี ห้าสิบเจ็ด เนี่ยการจ่ายเงินสินบนของคนที่เป็นหัวหน้าครัวเรือน หน่วยงานราชการไหนที่รับเงินใต้โต๊ะมากที่สุดให้ถ่ายไหมครับว่ากรมอะไร
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
กรมที่ดินหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทั้งสองปีทั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมที่ดินยังเป็นอันดับหนึ่งของการจ่ายเงินใต้โต๊ะครับ